นั้นรักฉันไม่เคยให้ใครแล้วเธอก็คงจะพอรู้ใจ อยากให้เธอเห็น
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ตื่นมาเพื่อเตรียมตัวจะใส่บาตรกันนะคะ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับนะคะ ไม่รู้ว่าแปลกที่หรือว่าเป็นความเคยชินในการนอนดึกตื่นสายๆนะคะทุกคน เพราะว่าเราทำงานดึก ให้ฟังเสียงบรรยากาศตอนเช้า โอ้ มัน ฟินมากๆเลยนะคะ ถ้ามีบ้านหลังเล็กๆริมน้ำแบบนี้สักหลังก็น่าจะดีค่ะ ชุดใส่บาตรนะคะ ทาง ที่พักเขาก็จัดเตรียมมาให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ ชุดละ100บาทนะคะสำหรับ1ท่านค่ะ เดี๋ยวเราก็มารอพระกันนะคะ เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
ก็ไปเป่าผมก่อนก็ได้มาเดี๋ยวบอก
ไปเป่าผมก่อนก็ได้ไป เอาให้สวยงามก่อนค่อยออกมาก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกป้าให้
สวยสวยยามันเปิดนะ
ได้ไหม
โต ตาโซซีเอตา
นั่งนี่ ลูกค้าทำงานโอเคไหม โอเค โอเค
นะสีเล สนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธีจะ มาตัดเลยนะ
แต่ถ้าคนสวย
<laughs>
อย่า อย่าเกพี่เขา
ได้ลูกกลับแล้วนะ ได้ลูกกลับแล้ว
เฮ้ย
อายุเท่า
บายบายก่อนบายบายกล้องก่อน
อายุแม่เขาเท่าเขาอ่ะ
สวัสดีกล้องก่อน สวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีก่อนทุกจ้าก่อน
ดีก็
นู่นกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่น
<laughs>
ไหนกู
นี่สองเห็นอยู่ สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีก่อน
เดี๋ยวยายไปทำงานแล้ว
<laughs>
สวัสดี
เออ ไป
นี่
มาแล้วแล้วคุณตามาแล้วแล้ว
ไก่ด้วย ก็มันดึงขึ้น ไม่เป็นไรจ้ะ ที่มาอยากให้มันเป็นแคมป์ริมน้ำเหมือนเดิม
ถึงแล้วค่ะตลาดน้ำอัมพวานะคะ ตอนนี้เป็นเวลา9โมงเช้าค่ะ อ๋อนี่ไงตามทางนี่ไงนะ
มีหมด
อืม
มันมีสองฝั่งนะแม่
อืม วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ คนก็เลยไม่เยอะนะคะ เราเดินกันแบบสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นกันสักพักนะคะ แล้วก็จะหาอาหารเช้าทานกันที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอาหารที่นี่จะอร่อยถูกใจถูกปากหรือเปล่านะคะ
เพิ่งได้ครับ เตี๋ยวเรือนะครับ
มาดูของกินจะกินอะไร อะไรก็ได้
แจงไข่เจียวไปนั่นแต่ป้ายกเอง
แล้วเราก็มาสะดุดตาอยู่ที่ร้านนี้นะคะทุกคน เป็นการจัดร้านที่น่ารักมากๆเลยค่ะ มีของเก่าโบราณนะคะ สมัยโบราณ มาตั้งเรียงโชว์เยอะมากค่ะ บางชิ้นก็เป็นของที่เราเคยเห็นตอนเด็กๆนะคะ และก็ด้านหน้าก็จะเป็นที่นั่งติดริมน้ำแบบนี้นะคะ
นั่งเรือได้นะครับ
นั่งแล้วคะ อ๋อเรือไม่นั่งค่ะ
นั่งได้เลย
ตู้กับข้าวไม้นะคะ สมัยเป็นเด็กก็ใช้แบบนี้นะคะ ทุกคนปิ่นโตแบบนี้นะคะ ไปวัดนะคะ ตอนเด็กๆ แล้วก็มีโปสเตอร์นะคะ ถาดแบบ เนี่ยที่วัดที่เคยเห็นนะคะ ตอนเป็นเด็ก มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ไม่ได้ดูดีๆนะคะ ว่ามันคือรุ่นอะไร แล้วก็มีทีวีนะคะ ขาวดำแบบเป็นหมุนน่ะ ถ้าใครรุ่นยุค 90 ก็จะทันใช้แบบเรานะคะ จะบอกอายุเยอะก็ว่าได้ ด้านในก็ตกแต่งแบบดูเหมือนรกนะคะ แต่จริงๆมาดูใกล้ๆก็คือไม่รกเลยค่ะ มันดูความเป็นคลาสสิกแล้วก็สวยมากนี่ พัดลมรุ่นนี้นะคะ ใครทันบ้างมันเป็นแบบ ใบพัดเป็นเหล็กเลยอะค่ะ ก็จะมีแบบนี้ค่ะ ตกแต่งสวยจริงๆค่ะ นี่ใครทันกระป๋องแบบใส่ฮอนแบบนี้ค่ะ ไปซื้อแต่ก่อนนะ กี่บาทนะ เม็ดละกี่บาทจำไม่ได้เหมือนกัน เขาจะเป็นกระป๋องแบบนี้เลยค่ะ กระป๋องฮอน แล้วก็ได้เก็บภาพสวยๆนะคะ ของร้านนี้มาฝาก ใครมาเที่ยวอัมพวาก็ มาชม บรรยากาศแบบนี้ได้ค่ะ เราก็สั่งอาหารที่นี่นะคะ จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่เป็นที่ใส่เครื่องปรุงของเขาค่ะ ทำมาจากกะลานะคะ น่ารักดีค่ะ เป็นไอเดียดีมากๆเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นแก้วใส่ไปอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ อาหารของเราก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็จะเป็นเกาเหลาเย็นตาโฟกับข้าวเปล่านะคะ แล้วก็สั่งเป็นชามะนาว1แก้วค่ะ ชามะนาวมีความน่ารักมุ้งมิ้งมากเลยค่ะ แล้วก็ ทานแบบ เก็บบรรยากาศด้วยนะคะ แต่ความอร่อยถามว่าให้เต็ม10นี่ยังไม่ถึง10นะคะ ยัง เป็นธรรมดานะคะ อันนี้พูดจริงๆจากใจนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนี่เราก็ปรุงได้ตามใจชอบของเราได้เลยค่ะ แต่ว่าความสวยความน่ารักนี้ให้เต็ม100เลยค่ะ
มีความสุขก็พอ มันกะปิของคนพี่เค็มน้อยจ้า อะไรอ่ะ อร่อยมากเลย ตัวละ50 บาทนะ เป็นไงข้าวเหนียวมะม่วง พี่คะ อันนี้เหมือนกัน
ค่ะหลังจากที่เราทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ไปหาซื้อของฝากกันเล็กน้อยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตาเป็นขนมนะคะ รูปปลาทูเพราะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องปลาทูอร่อยนะคะ คลิปหน้าเราจะไปเจอกันที่วัดจุฬามณีค่ะ คลิปนี้จะยาวเกินไปนะคะ จะพาไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ แล้วก็ไปปล่อยปู ที่สมุทรสงครามกันค่ะ คลิปนี้ต้องลากันแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ